เจ้าก็รับใช้ข้าด้วยความจงรักภักดีมานาน ข้าจะมอบให้ แต่เจ้าต้องรับปากว่าจะไม่ไปชี้พร่ำเพรื่อล่ะ พะยะค่ะ หม่อมฉันจะไม่ชี้มั่วซั่วแน่นอน
เมื่อมีนิ้วเพชรแล้ว นนทกเริ่มมีจิตใจเหิมเกริม แต่ต้องกลับมานั่งทำหน้าที่ล้างเท้าเช่นเดิม เหล่าเทพเทวดาและคนธรรพ์พากันจับหัวสั่นล้อเล่นเช่นเคย
โอ้ย
นนทกโกรธมาก ชี้นิ้วไปที่เหล่าเทวดา ทันใดนั้นเหล่าเทวดาพากันล้มตายในพริบตา
ไหนไหน ใครอยากว่าข้า ข้าจะชี้เจ้าให้ตายให้หมดเลย นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่
เอ้ยหนีเร็วเจ้านนทกมันบ้าไปแล้ว
หน่อยชัดชัดชามาหาว่าข้าบ้าเหรอ นี่แน่ตายซะเถอะ นี่ นี่
อ๋อ ข้าไม่ได้แกล้งเจ้าสักหน่อยอะมาทำร้ายข้าทำไม โอ้โดนลูกหลง
<laughs> ก็มันสนุกดีนี่ ชี้ไปที่ใครก็ตายหมด ต่อไปนี้ข้าจะได้ไม่ต้องล้างเท้าพวกเจ้าแล้ว <laughs>